โอเคครับ ก็อยู่กับผม แจ็คเอ็นทีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเน็ตฟรีนะครับ เป็นของค่ายทูมูฟก็กดมาที่โทรศัพท์เลยนะครับ ผมจะอยู่ด้านล่างมุมซ้าย อ่า โอเคครับ โอเคครับ ก็เราก็จะ กดไปที่ ของซิมทูนะครับ กันแปดเจ็ด แปดโอเครื่องชาร์จจัดอะแปดเจ็ดแปดกัน สองห้าแปด หนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็หมายเลขหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปหมายเลขสองเลย กัน แปดเจ็ดแปด กัน แปดสามแปดแปดสามนะครับ อันนี้ก็เป็น เน็ตฟรีนะครับสองเมก ระยะการใช้งานก็หนึ่งสัปดาห์นะครับก็สี่เหลี่ยมแล้วก็ ของทูนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วในการแจกเน็ตฟรีนะครับ ก็สวัสดีครับเจทีขอบ๊ายบายนะครับ